สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาทำกล่องเรียงกระแสนะครับ ที่ใช้กับมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะครับ ที่จริงทำกันไม่ยากครับทำง่ายๆ อุปกรณ์ ก็ไม่กี่ชิ้นนะครับ มีอะไรบ้างมีกล่องสำเร็จนะครับ1ตัวมีสายไฟนะครับ หางปลา2ตัว มีหลอด LED นะครับ LED นะครับ1ตัว แล้วก็ R นะครับ ตัวต้านทานนะครับ 1K โอห์มนะครับ 1K โอห์ม แล้วก็ มี capacitor นะครับ ผมก็จะไล่ไปตั้งแต่ ไล่ลงมานะครับจาก 4,700 ไมโครนะครับ 25 โวลต์ C นี้ใช้ 25 โวลต์ทั้งหมดนะครับ มี C 4,700 นะครับ แล้วก็ 2,200 ไมโครนะครับ แล้วก็ 1,000 ไมโครนะฮะ ตัวนี้ก็ 470 ไมโครนะครับ แล้วก็ 0.1 ไมโครนะครับ นะฮะ มี 4 ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็แผ่นปริ้นสำเร็จนะครับ 1 แผ่นนะครับ ซึ่งมาแผ่นหนึ่งแล้วก็ตัดเอาเฉพาะที่เราจะใช้นะครับ ใช้แค่นี้นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้อยู่ราคาไม่เกิน 200 บาทนะครับ หรือประมาณ 200 บาทประมาณนี้ครับ พอสีก็ตัวอย่างตัวใหญ่ก็ 25 บาท พวกนี้ก็จะเป็นตัว 15 บาท 10 บาทนะครับ 10 บาท 5 บาทนะครับ หลอดก็ 5 บาท อันนี้ตัวต้านทาน 1K นะครับ 4 ตัว 1 บาทนะครับ อันนี้ก็ตัวละ 5 บาทหางปลานะครับกลมสายไฟก็แล้วแต่แล้วครับ ถ้าเรามีอยู่แล้วแล้วก็ ไม่ต้องซื้อนะครับแต่ถ้าใช้เส้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ จริงใช้เส้นใหญ่กว่านี้นะครับ แต่พอดีเดี๋ยวอันนี้คือทำให้ดูนะครับ ก็จะใช้เส้นเล็กนิดหนึ่งนะครับ มีกล่องสำเร็จกล่องนี้ก็น่าจะ 25 บาทนะฮะกล่องสำเร็จนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ก็ที่เราจะใช้คือเราใช้ แผ่นปริ้นสำเร็จนะครับ ส่วนของลายวงจรนะครับ เราก็ใช้ด้านยาวนะครับ นะครับ เป็นแถบยาวด้านนี้เพื่อต่อ ขนานกันนะครับ ขนานกันหมดนะครับ แล้วก็ใช้ ใช้เมจิกขีดเป็นเส้นไว้นะครับเวลาเราแหย่ลงไปเนี่ยจะได้โดน ลายวงจรลายทองแดงลายเดียวกันนะครับ นี่เราก็เรียงกันเลยนะครับ คือ C พวกนี้จะมีขั้วลบบวกนะครับ ด้านนี้ก็คือด้านลบนะครับที่มีสัญลักษณ์นะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เรียงกันไปเลยนะครับ เป็นการต่อขนานกันนะครับ ตัวต้านทานเข้าขาไดโอดนะครับ ไดโอดเนี้ย ไดโอดเปล่งแสงหรือ LED นะครับดูนะฮะ เห็นไหม ถ้าดูเนี่ยฝั่งเขี้ยวสั้นนี้จะเป็นบวกนะครับ ฝั่งเขี้ยวยาวนี้จะเป็นลบนะฮะ ฝั่งบวกนะครับ เข้าขาบวกเลยนะครับ นี่อาจจะ ยิงปืนกาวหน่อยก็ได้นะครับ ที่ผมเคยทำใส่รถนะครับ ก็ ถามว่า มันแรงขึ้นไหมผมว่าก็เฉยๆนะ กับรถเบนซินรถดีเซลอย่างเงี้ยแต่ ที่ เห็นผลชัดสำหรับผมนะที่เห็นผลชัดเจนก็คือแบตเตอรี่นะครับ รู้สึกว่ามันใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ลูกเก่าที่ผมเพิ่งเสียไปคือใช้งานได้3 ปีครับ คือตัวนี้มันจะทำให้ไฟเราเรียบขึ้นที่ออกจาก ไดชาร์จนะครับมันทำให้กระแสนั้นเรียบขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าออกจากไดชาร์จเนี่ยกระแสจากไดชาร์จเนี่ยมันที่ผมเคยแกะดูมันจะมีแค่ไดโอดนะครับ คือมันจะไม่มีตัวกรอง ให้ไฟมันเรียบนะครับ ส่วนเรื่องความแรงเนี่ยผมว่าก็ไม่ต่างกันนะครับ ใส่ไม่ใส่ก็เหมือนเดิมแต่ว่ารู้สึกว่าแบตเตอรี่มัน ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้นานขึ้นนะฮะ ก็เสร็จแล้วครับ นะครับก็นี่เป็นการติดตั้งนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับผม ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ ไม่ยากนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ